มีล้อแม็กมาสวยๆมาเดี๋ยวมาดูราคาตามสคบกัน โอ้โหสคบเขียนอยู่559,000บาท เดือนนี้เบิร์ดไม่ขายราคานี้นะ มาเดี๋ยวเบิร์ดพามาดูอีกคันนึงอันนี้อีซูดีแม็กปี 2016 เป็นตัวเตี้ยนะลูกค้า โอ้ขาย 399,000บาท โดยเฉพาะเดือนนี้เบิร์ดไม่ขาย 399,000บาทแน่นอน เดือนปี 2022 สีขาว สวยๆลูกค้าจ๋า มาดูสคบหน่อยเร็วสคบขายอยู่ โอ้โห ใจละลายแล้วเห็นราคา 509,000 บาทไม่ขาย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเบิร์ด 59 Auto Car Gallery ครับผมวันนี้เบิร์ดพามาดูกระบะน่าใช้ที่ขายถูกกว่าใบราคาสคบเป็นแสนครับ มีอะไรบ้าง ไปดูกัน อันนี้ Ford Ranger ปี 2019 สวยๆงามๆลูกค้าจ๋า มีโป่งล้อมา มีล้อแม็กมาสวยๆ มาเดี๋ยวมาดูราคาตามสคบกัน โอ้โหสคบเขียนอยู่ 559,000 บาท เดือนนี้เบิร์ดไม่ขายราคานี้นะ เดือนนี้เบิร์ดขายราคา 459,000 บาทพอ สินค้ามีจำนวนจำกัดรีบทักมา ช่วงนี้ขายลดราคา อยากขาย ไม่รู้จะทำยังไง เข้าใจไหมลูกค้า มาเดี๋ยวเบิร์ดพามาดูอีกคันหนึ่ง อันนี้อีซูดีแม็กปี 2016 เป็นตัวเตี้ยนะลูกค้า โอ้ขาย 399,000 บาท โดยเฉพาะเดือนนี้เบิร์ดไม่ขาย 399,000 บาทแน่นอน เดือนนี้เบิร์ดขาย 280,000 บาทพอ มีเงินสดมาเอาไป พอแค่นี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ราคานี้แหละ เดือนนี้เบิร์ดจัดให้ มาดูอีกคันหนึ่ง คันนี้อีซูดีแม็กปี 2014 ไฮไลเดอร์มา โอ้ตายแล้ว ราคานี้แล้วราคา 399,000 บาทอีกแล้ว วันนี้เบิร์ดไม่ขายราคานั้นนะ เบิร์ดขายราคานี้ 339,000 บาทพอท่องง่ายๆเหมือนแม่สกุล 339ตกแค่นั้น มาดูอีกคันหนึ่งเร็ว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 โล่ล้างสต็อก สวยๆงามๆมาคันนี้มิตซูบิชิไททันปี 2022 สีขาว สวยๆลูกค้าจ๋า มาดูสคบหน่อยเร็วสคบขายอยู่ โอ้โห ใจละลายแล้วเห็นราคา 509,000 บาทไม่ขาย อันนี้เบิร์ดขายไปเลย เอาไป ราคาโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น 399,000 บาทพอ เอาไปแค่นี้แหละจบจัดไฟแนนซ์ก็ได้ทำอะไรก็ได้ มาเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่ง คันนี้บอกเลยว่าต้องนำเสนอ นี่อีซูดีแม็กปี 2022 สวยๆ ดูราคาสคบก่อนสคบขายที่ 499,000 บาท โอ้ไม่เอาผ่อนแพงไม่อยากขาย อยากขายลูกค้างบน้อย ต้องการสร้างตัวสำหรับเดือนนี้เบิร์ดให้ไปเลย 399,000 บาทพอคันนี้จบๆ งามๆ สวยๆ มาดูอีกคันหนึ่งโอ้ คันนี้ Ford Ranger ปี 2021 สีขาวสวยๆ มา เดี๋ยวเบิร์ดพาดูใบสคบ โอ้โหสคบ469,000 บาท เอาไปทำขี้เกลืออะไร ราคานั้นอะเอาราคานี้ไป 359,000 บาท เนี่ย400,000กว่าบาท เอาไปทำขี้เกลืออะไร เอาไปจอดทำไม นี่ เอาไปทำมาหากิน เบิร์ดจัดให้ราคาเนี้ยสวยๆ จัดไปวัยรุ่น มาดูอีกคันหนึ่งเบิร์ดพามาดูนี่มิซูบิชิไททันปี 2022 4 ประตู ตัวเตี้ยหน่อยลูกค้า แต่ว่าก็สวย ไหนดูราคาสคบสิ300,000 539,000 บาท วันนี้เบิร์ดไม่ขาย แคปหน้าจอมา สนใจแคปหน้าจอมา คันนี้เลย 439,000 บาทพอแค่นั้น สนใจ แคปหน้าจอไว้ แล้วส่งมาให้ทางไลน์แอด เอาราคานี้ไป สินค้ามีจำนวนจำกัด ลูกค้าต้องรีบหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดก่อน ประกันศูนย์ยังเหลือ สบาย รถคันนี้ขับไปไหนก็ได้ ประกันศูนย์มีครับ กลัวอะไรล่ะครับ ออกรถกับเบิร์ดไม่มีผิดหวังครับ เลขไมล์หลักหมื่นอีกต่างหาก เอ้า ไม่มีผิดหวังแน่นอน รับแสงอาทิตย์ มา เบิร์ดพาดูอีกคันหนึ่งอีซูดีแม็กปี 2016 ขับสี่ด้วย ตัว four wheel ด้วยตัวเนี้ย มาตากล้องมาดู คือได้เปล่าตากล้องกูเนี่ย ตัวเล็กด้วยไอ้เหี้ย มา ราคาที่ 459,000 บาท เบิร์ดไม่ขายนะ ราคาเนี้ย เบิร์ดขายให้กับลูกค้าคนพิเศษเท่านั้นนะจ๊ะ ราคาคันนี้เบิร์ดจะขายให้ที่ราคาเท่า399,000 บาทครับลูกค้า สวยๆไปเลยครับ นี่ V-Cross นะครับ V-Cross นะครับ V-Cross นะครับขับสี่ด้วย เอาราคานี้ไป จุกๆ ให้เดือนเดียว สินค้ามีจำนวนจำกัด แคปหน้าจอมาสนใจจัดไป เบิร์ดจัดการให้ไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วง ยังไงก็ผ่านนะจ๊ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ เบิร์ดบอกให้เลยว่าสินค้าของเบิร์ดมีจำนวนจำกัด แล้ววันนี้เบิร์ดมีโปรโมชั่นดีๆมาให้ลูกค้าแน่นอน จองเบิร์ดวันนี้เพียง 9 บาทครับฟรี 90 วัน เอาโปรโมชั่นจุกๆ ไปเลยลูกค้า แถมอีกอย่างหนึ่งจองมา 9 บาทนะ โปรนี้เบิร์ดจัดให้ 9 บาทพอ ไปที่อื่น 500,000 ได้ล้อกระทะตัวโลนะครับ มาเบิร์ดบางคัน 500,000 ตัวท็อปเอาไปเลยไม่ต้องเป็นหนี้เพิ่ม มานี่คันหนึ่งรถเก๋ง Honda Accord นี่ เอาไปเลยเงินสด 208,000 สวยๆ งามๆ จบๆ แต่หน้ารถติดไว้ว่า จองแล้ว จองแล้วขอโทษนะจ๊ะ แต่ไม่สนใจ แคปหน้าจอมาเบิร์ดจะขายคันนี้ให้ จองแล้วก็จะขายมีปัญหาไหมผู้จัดการ นี่ มาดูคันหนึ่ง คันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้ราคาเท่าไหร่ มา คันนี้ Honda City ปี 2014 ตัวท็อปนะลูกค้า ราคา สคบ. ที่ 379,000 บาท วันนี้เบิร์ดไม่ขายราคานั้น เบิร์ดขาย 299,000 บาทพอ แคปหน้าจอมา สินค้ามีจำนวนจำกัด ให้ในเดือนนี้เท่านั้นนะ เดือนอื่นไม่ได้นะ บอกเอ้ยขอราคานี้หน่อยจะเบิร์ดไม่มีแล้ว หมดแล้ว เสียใจด้วย โอเค เบิร์ดย้ำแล้วนะ เบิร์ดบอกแล้วนะ เบิร์ดขายถูกกว่าใบ สคบ. เป็นแสนลูกค้า สินค้ามีจำนวนจำกัด เบิร์ดบอกให้เลย ถ้าลูกค้าที่สนใจ แคปหน้าจอมา สินค้ามีแค่นี้แหละ ที่เบิร์ดบอกนี่แหละ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะทันหรือไม่ทันแค่นั้นเอง ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหน เบิร์ดบอกเลย ถ้าไม่ซื้อตอนนี้เสียดายนะจ๊ะ บอกเลยแน่บอกแล้ว บางคันรถของเบิร์ดที่เบิร์ดรีวิวไป ประกันศูนย์ยังมีนะจ๊ะลูกค้า บางคันก็ไมล์น้อยมาก ประกันศูนย์ยังมีรถปีใหม่สวยๆไปเลย ออกรถกับเบิร์ดไว้ใจเบิร์ดได้ เบิร์ดส่งรถให้ถึงที่ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ไลน์แอดอยู่ข้างล่างตรงนี้ทักมาได้เบอร์โทรเบิร์ดสไลด์ให้ตลอด หรือว่าติดตามใน YouTube เบิร์ดก็ได้ นี่ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก เบิร์ดมาบอกแค่นี้แหละว่าส่วนลดเป็นแสน วันนี้เบิร์ดขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ